สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่ แปลงหญ้ามูลาโต้2แปลงใหม่ของเฮา มื้อนี้ก็มี เพื่อนเพิ่นเป็นเกษตรกร เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนประถม เพิ่นมาขอซื้อ เมล็ดพันธุ์หญ้าแล้วเพิ่นก็เลย ขอซื้อหญ้ามูลาโต้2ไปนำเพื่อไปเฮ็ดพันธุ์ จักหน่อยก็เลยได้ บอกให้เพิ่นขุดเอาเอง <laughs> นั่นละเฒ่าเห็นกันละอ้อมมา นี่ละค่ะ สำหรับหญ้ามูลาโต้2นี่วิธีขยาย พันธุ์ ก็ได้ทั้ง หว่านเมล็ดแล้วก็ ถึง ปลูกด้วยต้นพันธุ์ สำหรับเฮาปลูกด้วยต้นพันธุ์ แล้วเฮาก็มีต้นพันธุ์จำหน่าย แปลงนี้ได้3 เดือนกว่าแล้วค่ะแปลงใหม่เฮามีหลายแปลง หญ้ามูลาโต้2นี่เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง 12 ถึง 14% ทนแล้งทนต่อการเหยียบย่ำ บำรุงน้ำนม เป็นหญ้าลูกผสมของลูซี่ค่ะนี่อาทิตย์มาเอาอีกนี่ เอาตัวนั้น วิธีการปลูก อันเจ้าได้ไปแล้วเจ้าก็อัน ไปขุดหลุมแล้วก็แบ่งออกแต่ว่าอย่าเฝ้าปลูกต้นเดียวเด้อ อันใดแบ่งได้เจ้าก็จังแบ่งอันใดแบ่งบ่ได้เจ้าเอามีดเจ้าเอามือเจ้านั่นล่ะดึงออก อย่าคือเอาไปเฮ็ดพันธุ์ซะก่อน เจ้าว่าฮอดหน้าฝน เจ้าว่าฮอดหน้าฝน มันก็ แตกกอขยาย กอบักใหญ่จังซี่ล่ะเฮาก็จัง ขยายพันธุ์ ไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็มาเอาเองจังซี่เฮาก็จะให้ขุดเอง <laughs> อยากได้แปลงงามนี่ก็ได้หรือว่าอยากได้แปลงที่แปลงนี้เพิ่งจะมีอายุ3 เดือนกว่าค่ะ ส่วนแปลงที่อยู่ไกลๆพู้นนั่น มีอายุ เป็น4 ปีแล้วล่ะค่ะ
แต่สองต้นก็เหลือแต่
แต่สองต้น เอาอีกมาไอ้ทิศสำหรับเจ้า <laughs>
ยกไปได้บ่ล่ะ
มาเอานี่มาเอาอีกเอาไว้หันซะก่อน สำหรับเพื่อนว่าเป็นหยัง สำหรับเพื่อน
เอาต่อไหน
ก้อนนั้นเป็นไงนั่นนี่นั่นก้อนน้อยๆนั่นนั่นล่ะเอาออกจากนะ ก้นอ้อมก้นอ้อมเด้ นี่แหละค่ะวิธีการขุด เจ้าก็เอาไปเลย ปลูกนี่เจ้าก็ขุดหลุมระยะห่าง50 คูณ 50เคาะดินออกเด้อ เคาะดินออก50 คูณ 50แล้วก็เจ้าก็เอาปุ๋ยคอกรองพื้นจักหน่อยได้อทิศ
ร่องใต้มัน
แมนรองพื้นแล้วเจ้าก็หดน้ำหน้าแล้งนี่ต้องหดน้ำได้จักหน่อย พุ่นเบิ่งความงาม เบิ่งความงามของหญ้ามูลาโต้2เกี่ยวว่าจะกี่กอก็ได้หลาย เฮ็ดหญ้าแห้งก็ได้เด้ สำหรับคันเฮามีผลผลิตได้ผลผลิตหลายๆนี่ งาม กอจอดติดกันไปหมดเลย รอบเกี่ยวเขาจะอยู่ประมาณ30มื้อหญ้ามูลาโต้2นี่ รอบเกี่ยวสิอยู่30มื้อ ทนแรงทนการเหยียบย่ำค่ะ หรือจะปลูกให้น้องงัวแทะเล็มก็ได้ โปรตีน 12-14% นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทั้งใกล้และไกลเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ